สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่อะไรครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ที่สวนสยามค่ะ
อ่าที่สวนสยามอ่าที่สวนสยาม
ตอนนี้นะฮะเรากำลังจะ พาเด็กๆน้องๆนะแต่ละแก๊งนะครับมีสามแก๊งนะครับมีแก๊งอีเกิลครับ
อ่า
แก๊งงูแล้วก็แก๊ง เอ่อจิ้งจอกเฮ้ยจิ้งจกหรือจิ้งจอกฟ็อกจิ้งจอกเออโอเคตอนนี้น้องๆก็กำลังลงทะเบียนอยู่ครับอยู่นี่ครับกำลังลงทะเบียนอยู่นะฮะนะฮะมีพี่ๆดีเคทีมงานหน้าตาสดใส
ป๊อกป๊อกจิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก ครับผม
ใส่เสื้อสีชมพูส้ม
ส้ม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 
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกำลังลงทะเบียนกันเลยฮะมาดูลงทะเบียน นี่ฮะแก๊งนกนะครับ
อ่า อ่าแก๊งแก๊งฟอกคันนี้นะครับลงทะเบียนครับแก๊งฟอกครับอ่าลงอ่า
ฟอกนะฮะ อันนี้แก๊งงูนะฮะอันนี้แก๊งอีเห็นนะฮะ
อ่ามีเห็นด้วยนะครับ
ไม่มี
อ่า
นะฮะ
อ่าเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวลงเรียนเจอกันครับคลิปหน้า
นี่เดี๋ยวเขาตอบ
ปอ ปอ ไอ้เกียนก๊อฟไม่ได้ลงชื่อ
Fuck you
พี่น้องกันครับพี่น้อง น่าจะแจกใช่ไหม
นี่ครับคนนี้ครับเพชรแอบชอบคนนู้นครับ
โอ้โห
หันหน้ามันเป็นไงบ้าง วันที่ไป วันศุกร์เหรอ เออ
โอ้ยเมากันโอ้ยพวกนั้นเมาปีน
หมอปิน
ดีนะที่ฉันประคองพรหมจรรย์กลับบ้าน
ร้อนมาก อันนี้
วันหลังจะซื้อเหล้าไหม
โคล่าครับ
บัญชีบัญชี แล้วกะทิอ่ะ
มองกล้องหน่อย นั่งอยู่ริมหน้าต่างนะ
พวกผู้ชายเยอะเปลืองฟิล์มนะเนี่ย นะ
เยอะเดี๋ยวเยอะเลย
ง่ายง่ายง่าย
ใครลงทะเบียนแล้วก็รวมกลุ่มกันก่อนนะเพราะว่า จะได้ไปปรึกษากันว่าจะเอาชนะในวันนี้ได้ยังไง